ในช่วงปลายปี 2025 สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศกัมพูชาเริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรง หลังจากนักลงทุนต่างชาติรายใหญ่หลายประเทศทยอยถอนทุนออกจากภาคการผลิตและอุตสาหกรรมสำคัญของประเทศ ส่งผลให้เศรษฐกิจที่เคยเติบโตเฉลี่ย7%ต่อปีกลับเข้าสู่ภาวะชะลอตัวอย่างหนักหลายฝ่ายเตือนว่านี่อาจเป็นวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดของกัมพูชานับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามกลางเมืองการถอนทุนเริ่มต้นจากบริษัทข้ามชาติในภาคสิ่งทอและอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเคยเป็นแหล่งจ้างงานหลักของแรงงานกัมพูชากว่า 800,000 คนนักลงทุนจากญี่ปุ่น เกาหลีใต้และสหรัฐตัดสินใจย้ายฐานการผลิตไปยังเวียดนามและไทย ซึ่งมีโครงสร้างพื้นฐานที่มั่นคงกว่า และระบบกฎหมายที่โปร่งใสกว่าสาเหตุสำคัญของการไหลออกของเงินทุนคือความไม่มั่นคงทางการเมืองภายในประเทศแม้กัมพูชาจะเปลี่ยนผู้นำจากสมเด็จฮุนเซนมาสู่ลูกชายของเขาพลเอกฮุนมาเนตแต่ในสายตาของนักลงทุนต่างชาติ รัฐบาลใหม่ยังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของครอบครัวเดิมระบบราชการที่เต็มไปด้วยการทุจริตและอุปถัมภ์ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังการบริหารงานของรัฐบาลฮุนมาเนต ยังขาดความโปร่งใส และไม่มีการปฏิรูประบบเศรษฐกิจอย่าง งอเป็นรูปธรรมตามที่เคยให้สัญญาไว้ทำให้ความเชื่อมั่นของภาคเอกชนต่างชาติ หดหายไปอย่างรวดเร็วส่งผลให้โครงการลงทุนใหม่หยุดชะงักเกือบทั้งหมดเมื่อการลงทุนหดตัวรายได้จากการส่งออกสิ่งทอและรองเท้าซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศลดลงกว่า 30% ในรอบปีที่ผ่านมาค่าเงินเรียลอ่อนค่าต่อเนื่องและอัตราเงินเฟ้อทะยานสูงถึงระดับที่ประชาชนเริ่มรู้สึกถึงความเดือดร้อนอย่างแท้จริงราคาสินค้าอุปโภคบริโภคพุ่งขึ้นขณะที่ค่าแรงยังคงเท่าเดิมสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายเมื่อพันธมิตรทางเศรษฐกิจสำคัญอย่างจีนเริ่มลดระดับการสนับสนุนลงอย่าง เห็นได้ชัดตลอดทศวรรษที่ผ่านมาจีนคือผู้ให้เงินกู้และนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของกัมพูชาโดยเฉพาะในโครงการพัฒนาเมืองท่าสีหนุวิลและโครงสร้างพื้นฐานในกรุงพนมเปญแต่เมื่อเศรษฐกิจจีนเริ่มชะลอตัวและรัฐบาลปักกิ่ง ต้องตัดลดงบประมาณในโครงการ BeltAndRoad Initiative การอัดฉีดเงินเข้าสู่กัมพูชาก็แทบหยุดลงเมืองสีหนุวิลซึ่งเคยเป็นฮ่องกงแห่งใหม่ของอาเซียนเต็มไปด้วยคาสิโนและตึกสูงที่นักลงทุนจีนสร้างขึ้นกลับกลายเป็นเมืองร้างอาคารจำนวนมากถูกทิ้งร้างโครงการหลายแห่งหยุดก่อสร้างกลางคันภาพความรุ่งเรืองที่เคย เป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์จีนกัมพูชากลับกลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงการพึ่งพาต่างชาติที่เกินขอบเขต ขณะเดียวกันรัฐบาลกัมพูชาพยายามแก้ไขสถานการณ์ด้วยการออกนโยบายจำกัดเงินทุนไหลออกและเพิ่มภาษีบางประเภทเพื่อรักษารายได้ของรัฐแต่กลับยิ่งทำให้ภาคธุรกิจขาดความเชื่อมั่นมากขึ้นหลายบริษัทขนาดกลางเริ่มปิดกิจการส่งผลให้แรงงานตกงานเพิ่มขึ้นทุกเดือนประชาชนเริ่มแสดงความไม่พอใจต่อรัฐบาลในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในเขตอุตสาหกรรมรอบกรุงพนมเปญที่เคยเป็นฐานการผลิตใหญ่มีการประท้วงเล็กๆเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ปัญหา ค่าครองชีพและการจ้างงานขณะที่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่อครอบครัวฮุนเซนเริ่มดังขึ้นในสื่อออนไลน์แม้จะมีการควบคุมอย่างเข้มงวดก็ตามท่ามกลางวิกฤตที่ถาโถมฮุนเซนซึ่งแม้จะลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ยังคงมีอิทธิพลสูงในพรรคประชาชนกัมพูชาได้เคลื่อนไหวเบื้องหลังเพื่อหาทางออกเขาได้ส่งผู้แทนระดับสูงเข้าพบผู้นำไทยอย่างไม่เป็นทางการเพื่อหารือความร่วมมือทางเศรษฐกิจและขอความช่วยเหลือในการลงทุนและการค้าฝ่ายไทยมองว่านี่เป็นโอกาสเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญการที่กัมพูชาหันมาพึ่งพาไทยสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงในสมดุลอำนาจ หาจากของภูมิภาคอินโดจีนไทยจึงแสดงท่าทีเปิดรับพร้อมเสนอแนวทางความร่วมมือด้านพลังงานชายแดนการค้าและโครงสร้างพื้นฐานข้ามพรมแดนเช่นเส้นทางรถไฟและการเชื่อมโยงท่าเรืออย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าไทยต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวังเพราะการเข้าไปช่วยเหลือกัมพูชาในเวลานี้อาจกลายเป็นดาบสองคมหากไทยมีบทบาทมากเกินไปอาจทำให้จีนไม่พอใจหรือถูกมองว่าไทยกำลังใช้วิกฤตกัมพูชาเพื่อขยายอิทธิพลทางการเมืองในภูมิภาคในด้านหนึ่งการช่วยเหลือจากไทยอาจเป็นโอกาสทองที่จะเสริมสร้างเสถียรภาพของภูมิภาคและขยายตลาดให้ กับนักลงทุนไทยโดยเฉพาะในด้านพลังงานเกษตรกรรมและโลจิสติกส์แต่ในอีกด้านหนึ่งไทยต้องเผชิญกับแรงกดดัน จากมหาอำนาจทั้งจีนและตะวันตกที่จับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในประเทศกัมพูชาเองเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลปฏิรูปอย่างจริงจังเริ่มดังขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมกลุ่มนักวิชาการและภาคประชาชนเตือนว่าการพึ่งพาความช่วยเหลือจากต่างประเทศไม่ใช่ทางออกที่ยั่งยืนสิ่งที่ประเทศต้องการคือการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจภายในปราบคอร์รัปชันและส่งเสริมการศึกษาแรงงานให้มีทักษะเพียงพอต่อการพัฒนาในระยะยาวสถานการณ์ในตอนนี้จึงกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของกัมพูชาระหว่างทางเลือกที่จะปฏิรูปประเทศอย่างจริงจังหรือเดินตามเส้นทางเดิมที่พึ่งพาต่างชาติและอำนาจทางการเมืองของตระกูลฮุนต่อไปหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงภายใน2 ปีข้างหน้านักวิเคราะห์เชื่อว่าเศรษฐกิจกัมพูชาอาจเข้าสู่ภาวะถดถอยเต็มรูปแบบและต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากประเทศเพื่อนบ้านมากกว่าที่เคยในขณะที่จีนยังคงประสบปัญหาภายในและลดบทบาท ในภูมิภาคการที่ฮุนเซนหันมาขอความช่วยเหลือจากไทยจึงเป็นสัญญาณชัดเจนว่ากัมพูชากำลังปรับทิศทางทางการเมืองและเศรษฐกิจครั้งใหญ่การเปลี่ยนแปลงนี้อาจไม่ เพียงกระทบต่อกัมพูชาเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อสมดุลของอำนาจในอาเซียนโดยรวมด้วยสุดท้ายนี้แม้อนาคตของกัมพูชาจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่การหันมาพึ่งพาไทยอาจเปิดโอกาส ให้ภูมิภาคอินโดจีนกลับมามีความร่วมมือที่แน่นแฟ้นและยั่งยืนมากขึ้น หากทั้งสองประเทศสามารถใช้โอกาสนี้สร้างความสัมพันธ์บนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกันและความเท่าเทียม